สวัสดีค่ะ วันนี้วิวก็จะมาสร้างตัวการ์ตูนของวิวนั่นเองนะคะ สำหรับผมนะคะวิวก็ชอบสีน้ำเงินนะคะ อันนี้วิวก็สร้างไปแล้ว ต่อไปเราจะสร้างแบบโหดๆกันหน่อยนะคะ อันนี้สร้างแบบน่ารักไปแล้วนะคะ เอาละค่ะ เราก็มาสร้างกันเลยนะคะ ก่อนอื่นวิวก็เลือกแบบนี้นะคะ ต่อไปก็เอาแบบนี้ก็ไม่เอา แบบนี้ก็ได้ค่ะ ต่อไปก็เป็นดวงตานะคะ จากนั้นวิวเอาอันนี้ไปนะคะ แล้ววิวก็จะเปลี่ยนเป็นให้หน้าตาโหดๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวก่อน เอาอันนี้แหละค่ะ เราจะมาสร้างแบบโหดๆหน่อยนะคะ ต่อไปปาก ไม่อะ ไม่ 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 <laughs> ไม่เอา ลอง ลอง ลองอันนี้ก่อนนะคะ มาต่อไปผม ทรงผมก็ต้องดูแบบ ลายๆหน่อยอันนี้ เปิดหน้าผาก แล้วก็เปลี่ยนสีให้เป็นสีน้ำเงิน แบบนี้ โอเค ต่อไปตรงนี้ วิวอยากวิวจะเอาเป็นมัดผมนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง อืม มัดผมเป็นอย่างนี้ดีไหมเนี่ย <laughs> งั้นเอาอันนี้ละกัน โอวิวผมก็ไม่ค่อยยาวมากนะคะ ต่อไปก็อันนี้จะมีไหมเนี่ย จะได้ไหมเนี่ยตรงนี้ อืม ไม่เอา ต่อไปก็เสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้า อันนี้คือเสื้อผ้าข้างในนะคะ ต่อไปเราจะเล่นเหมือนนินจากันหน่อยนะคะ เออ เล่นเหมือนยำเดเละอ่ะ เอาชุดนักเรียนแบบนี้แล้วกันนะคะ เออ อันนี้ก็สวย เอาอันนี้แหละ ต่อไปปีก เอาดาบไว้ข้างหลังไว้กันเนาะ สีชมพู ต่อไปนะคะ ใส่แบบนี้ก็ไม่สวย อืม แบบนี้ไม่สวย โอเครู้แล้วค่ะว่าจะเอาไหน เอาอันนี้แหละค่ะ ต่อไปก็ต้มหูไม่ใส่นะคะ แว่นตาก็ไม่ใส่ ถ้าดูเหมือนนักฆ่านะคะ ไม่เห็นเหมือนนักฆ่าเลยอะ เอาละ เอาตัวนี้แล้วกันเหมือนโปเกมอนเลยอะตัวเนี้ย ต่อไปนะคะก็เอ้ยลืมเปลี่ยนเค้กเนาะ ไม่อะ ถ้าจะเอาโหดๆนะคะ ต้อง แบบ เอาแบบนี้แล้วกัน อืม เอาแบบนี้ โอเคค่ะ ต่อไปก็ มือนะคะ ฉันคือนินจา ฆ่ามันเลย ฆ่ามันเลยครับแม่ นี่ก็เราเล่นเกมนะคะ แต่วิวจะเอาแบบโหดๆนะคะ แบบสายสไตล์ล็อกก็ได้ค่ะ ล็อกเซ <laughs> เอานี้แหละค่ะ เราก็ได้มาแล้วนะคะ ต่อไป พื้นที่ที่เราจะอยู่นะคะ เราจะไล่ฆ่าฟันที่ห้องเรียน นี่คือห้องเรียนที่เป็นเกมยำเดเละมือถือนะคะ เออ มันจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ก็ นี่ค่ะได้แล้ว อันนี้แบบใสๆ พอมาตอนนี้ เริ่ม จะห้าวขึ้นหรือโหดขึ้นนะคะ เอาค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้วิวด้วยนะคะ บาย